ลูกพีชยั่วๆจ้า ทุกคนฉ่ำมาก สวัสดีค่ะทุกคนค่ะก่อนที่จะไปกินพีชแบบฉ่ำๆนะคะ ไอก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากทุกคนค่ะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวบำรุงผิวหน้าและผิวกายนะคะไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนซึ่งคอลลาเจนตัวนี้ไอกินทุกวันค่ะกินตอนท้องว่างตอนเช้านะคะนี่เลยค่ะเป็นของแบรนด์แม่เวฟนะคะเดี๋ยวไอจะมากินให้ทุกคนดูค่ะ ฉีกซองแล้วก็เทลงแก้วเลยค่ะ ผสมน้ำเปล่าได้ผสมนมได้นะคะ ตามสะดวกเลยค่ะ เทน้ำเปล่าลงไปนะคะ นี่ แล้วก็คนคนคนให้เขาละลายบอกได้เลยว่าละลายง่ายมากดูดซึมง่ายค่ะทุกคนค่ะและที่สำคัญคือรสชาติอร่อย แนะนำให้กินตอนท้องว่างเพื่อผลลัพธ์ที่ดีบอกได้เลยว่าคอลลาเจนของแม่เวฟนี่ดีมากดีจริงๆคือผิวพรรณไอดีขึ้นค่ะเส้นผมเอยเล็บเอยแต่ก่อนคือแบบว่าผมเสียแบบสุดๆเลยค่ะเพราะว่าไอทำสีผมมาแล้วแบบ ดึงปลายผมอย่างเงี้ยแบบขาดออกแต่ตอนนี้รู้สึกว่าผมแข็งแรงขึ้นค่ะ และนอกจากคอลลาเจนแบบนี้แบบชงเขาก็ยังมีคอลลาเจนแบบเม็ดด้วยค่ะแล้วก็สบู่นะคะเซรั่มค่ะแล้วก็ตัวครีมเนาะครีมทาหน้าก็มีอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรสครับผิวกายค่ะทุกคนค่ะสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนอยากบำรุงร่างกายและดูแลตัวเองก็สามารถสั่งซื้อได้ที่แม่เว็บนะคะนี่เลยค่ะคอลลาเจน ดีจริงๆทุกคน ดีขนาดที่ไอต้องเอามาบอกต่อนี่ ทานง่ายแถมอร่อยด้วยค่ะ นี่โอเคค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปกินพีชแบบฉ่ำๆกันจ้า เม็ดใหญ่มาก พีชสด สำหรับรสชาติก็คือเปรี้ยวอมหวานนะคะทุกคนค่ะ แต่หวานนำ เปรี้ยวน้อยกว่า อร่อย ลูกใหญ่ๆลูกเหมือนลูกท้อสวรรค์เลยทุกคนในหนังไซอิ๋วตอนเป็นเด็ก รูปร่างแบบนี้เลยลูกท้อสวรรค์ แต่สำหรับใครที่จะกินลูกพีชก็ล้างดีๆนะคะเพราะว่ามันจะมีขนๆตรงเปลือกมันนะคะ ต้องล้างประมาณ5น้ำ6น้ำนั่นแหละ ลูกเล็กๆเขียวๆ กินกับพริกเกลือมันจะเข้ากันค่ะ กรอบอร่อย ไอ้ว่าอร่อยกว่ามะม่วงอีกทุกคน เม็ดแข็งๆใหญ่ๆเลยค่ะ ต้องเลือกกินลูกแบบเล็กๆแบบเนี้ย พอดีคำ เม็ดแข็งมาก หากินลูกสุกสุก ลูกนี้น่าจะสุกทุกคนค่ะ ลูกสุกคือแบบ หอมมาก หอมหวาน แต่เปลือกจะค่อนข้างเหนียว ต้องดึงเปลือกออก น้ำเยอะ ลูกนี้ก็สุก สวยเนาะทุกคน ต้องดึงอันนี้ออก เอาเปลือกออก เนื้อเขา หวานฉ่ำ อร่อยนะ ไม่แพงด้วยทุกคน ไอ้สั่งมา2 กิโล เนื้อเขาฉ่ำมาก ระวังเม็ดนิดนึง เม็ดใหญ่และแข็ง ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มาก นี่ ปอกเปลือก ไม่มีมีดมานะคะ ใช้มือเลย ดึงออก เนื้อฉ่ำๆเลยจ้า มีความเปรี้ยวนิดนึง เม็ดเขาข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ น้ำเยอะมากทุกคน อร่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอซ์สำหรับคลิปนี้ไอซ์ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย